ใครเอาทิชชู่มาใส่กระเป๋าฉัน
ยังนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่ม
ขึ้น ไปแต่งให้มันสวยๆไปกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเป๋าไว้แล้วไป
ฝนตก
หวานเลยโอ๊ย
ในหัวใจ
เพลงเต้ยจะร้องยากหน่อยเพราะมัน ต่ำกับสูง คุณค่ะ
ไป ไปกินข้าวกันทุกคน
เพราะ
อืม
แค่มีตรงนี้ฉันได้ยืน
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
อยู่ไม่ไกล
เก่งมากเก่งมาก
โอ้เครียด
แหมอยู่ร้องเพลงดิสนีย์มาแล้วพวกนี้แบบง่าย
อุ้ยมันไม่เหมือนกันน่ะ
ใช่แต่ว่าอยู่มีความสามารถขนาดนั้นมันไม่ต้องห่วงอะไรตรงนั้น
อุ้ยเริ่มไงเริ่มชมกันเองแล้วไง
ว่าแตงโมเหมือนไม่มีความมั่นใจ ถึงต้องมาชมแบบนี้ให้เติมพลัง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับผม อู้
พี ซี